เห็นสลัดสดๆจากสวนนะคะ งามมากเลยก็เลยทำลูกชิ้นไก่เด้งดึงนะคะอยากกินลูกชิ้นชิ้นลูกชิ้น <laughs> ลิ้นพันกัน ลูกชิ้นทอดนะคะ แล้วก็จะน้ำจิ้มมะขามเปียกนะคะข้นๆเห็นไหมคะ
กินมากๆเลยลูกชิ้นของเรา
ลูกชิ้นทอดเสร็จเรียบร้อยน่ากินมากคิดถึงสมัยเรียนนะคะ
หน้าโรงเรียน
ลูกชิ้นทอดหน้าโรงเรียนอืมอร่อยมาก จากสลัดสดๆจากสวนนะคะ คุณหญิงทำคลิปไว้ตั้งแต่ปลูกสลัดงามๆในสวน อันนี้เป็นสลัดผักกาดหอมของเมืองไทยเรานะคะ เอามาปลูกที่เยอรมันก็งามมากเลยค่ะทุกคน คือนี่คือแยกมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วคุณพอหว่านเมล็ดขึ้นเป็นต้นเสร็จแล้วก็เอามาแยกนะคะ แยกในแปลงแบบนี้ ขึ้นเป็นกอใหญ่เบียดกันเลยค่ะ ทุกคนดูกอเดียวก็อิ่มแปร่เลยดูงามมากเลยนะคะ น่ากิน
ห่างกันนะคะทุกคนแต่ต้นต้นมันใหญ่เนี่ยอันนี้คือหนึ่งต้นนะคะเนี่ย เบียดกันแล้ว ดูมันจะมาเบียดกับ <laughs> สลัดนี่แล้วโอ้ นี่โอ้ยเบียดกันแล้ว
นี่ก็ทำการปั่นเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ส่วนผสมเข้าไปทำให้แบบว่าเนื้อไก่ละเอียดยิ่งขึ้น คุณหญิงซื้อเป็นเนื้อไก่บดนะคะ ที่บดเรียบร้อยแล้วก็มาปั่นอีกรอบหนึ่งกับเครื่องแล้วก็ส่วนผสมนะคะ อันนี้ก็บีบบีบลงไปในหม้อนะคะ เป็นลูกชิ้นเป็นก้อนเป็นก้อนตามขนาดที่เราต้องการจะใหญ่จะเล็กเนาะแล้วแต่เรานะคะ คุณหญิงเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ทุกคนแต่ถ้าทุกคนต้องการส่วนผสมที่จะเข้าไปในบดในเนื้อของไก่นะคะ เดี๋ยวคุณหญิงเขียนให้อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือแบบทำทีไรก็อร่อยทุกทีเด้งดึง ต่อมาเราก็มาทำการเสียบไม้ค่ะ เพื่อจะทำการทอดขาย <laughs> ไม่ใช่ทอดกินเอง สูตรคุณหญิงไม่ได้เอาไปแช่ตู้แช่แข็งหรือว่าไม่ได้ใส่น้ำแข็งเข้าไปบดนะคะ ทุกคน คือบดเสร็จเรียบร้อยก็เอามาทำเป็นปั้นเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นแล้วก็ ลงในหม้อเลยนะคะ ก็เด้งดึงอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่อร่อยมากๆเลยทุกคนเอาไปทอดยิ่งอร่อยนะคะ ไปทำก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ทำทีไรก็หมดเกลี้ยงค่ะ เพราะว่านายช่างก็ทานด้วยนะคะ ทุกคน อย่างนี้แหละค่ะ อยู่ต่างแดนอยากกินอะไรเราก็ทำกินเองนะคะ ลูกชิ้นทอดก็ไม่มีขายข้างทาง
ไม้ละห้าบาทค่ะ
ไม่มีขายหน้าโรงเรียนเหมือนเมืองไทยเราเนาะ แต่เรามาอยู่นี่เราก็ทำกินเองได้ทำบ่อยๆก็จะทำเก่ง ต่อมาคุณหญิงจะทำน้ำจิ้มนะคะ ซึ่งเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกเนาะ อันนี้ก็เป็นมะขามเปียกที่สำเร็จนะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็จะมาผสมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลก้อนนี่ลงไป คนให้ละลายเข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะใส่พริก พริกป่นไปหน่อยนึง ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่ผงปรุงรส ใส่แป้ง อ่า แป้ง ข้าวโพดนะคะ ที่ผสมน้ำ แล้วก็เอามาคนคนคนนะคะ เพื่อจะให้มันเหนียวยิ่งขึ้น ทำการทอดลูกชิ้นของเราค่ะ ทีนี้ทอดให้หอมๆ คือเป็นอะไรที่อร่อยมาก อยากกินเมื่อไหร่ก็ทำเอง นี่น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นเรียบร้อยค่ะ
ถ้าผักชีโรยหน้าหน่อยก็จะสวยยิ่งขึ้นนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ ทุกคนปรุงแล้วก็ชิมดู
ลูกชิ้นทอดมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า รับกี่ไม้ดีจ้า ทอดหอมๆเลยจ้า ทอดน่ากินไหมคะทุกคน อืม จัดจาน น่ากินมากๆเลย ลูกชิ้นของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อืม ผักพร้อม เดี๋ยวได้ใส่หอมชีไปหน่อยมันจะได้สวยๆ แป๊บหนึ่ง
มาค่ะ รับกี่ไม้ดีค่ะ <laughs> ร้านลูกชิ้นทอดเปิดแล้วค่ะ โอ้ยทุกคน น้ำจิ้มแซ่บมาก อืม มันต้องแบบครบเนาะ กะหล่ำปลี ลูกชิ้นยืนกินหน้าโรงเรียน อืม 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 แซ่บ แซ่บ เนาะ อืม ลูกชิ้นอร่อย เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มให้ทุกคนดูแล้ว อ้าปาก อ้าม